เหนื่อยค่ะไม่เหนื่อยสนุกมากเลย
เพลงไงวะ
อยากร้องต่ออีกสักเพลง
โอ้อยากร้องต่อสักเพลงถ้างั้นช่วยผมร้องได้ไหม
อ่ะจริงเหรอ
เอาจริงยืนข้างบนนี่เลยเมื่อกี้ผมไปอยู่ข้างล่างเพราะว่าเวทีสูงมากนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นมุมต่ำที่
ได้ได้ได้
คือลมมันดีลมมันดีข้างบน
อ๋อ
ใช่ เมื่อกี้เป็นไงบ้างฮะมันไหมฮะ
ดีไหมคะ
ดีไหมฮะ
ดี
ดี
เออ มีอีกเพลงหนึ่งที่จะร้อง
ใช่ ได้ครับคงต้องถึงตาผมแล้วแหละ
ได้ให้น้องนนท์ร้องแต่ว่าพี่จะเต้น
ได้วันนี้ก็ใครสนใจจะเต้นหน้าฟลอร์นะครับได้เลยนะครับผม เอาเป็นว่าเรามาเข้าเพลงกันเลยดีกว่า
ได้ค่ะเดี๋ยวใครเต้นแรงเดี๋ยวลงไปเต้นด้วยข้างล่าง
นี่มีเจ้าแม่แดนอยู่ตรงนี้นะครับลองฟังกันดูฮะเพลงนี้ครับ ในคอเสียง30ยังแจ๋วหน่อยได้ไหมฮะ เฮ้ พอทราบอายุควันตาแล้วน้องเอ๋ยที่มานั่งทำตา น้องอายุ30 30ทำไมยังสวย ตึงตึงตึงตังและน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังละมวย ยิ้มยังหวานซะด้วยป้าป่วยยังนอนตาแป๋ว เธอใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าที ที่แม่มะพร้าวเนื้อตัน เอาเมื่อตอน30โอ้ยแม่แก้มสองยิ้ม30ดูสิยังสวย ด้านหลังของมือของผมฮะ พี่บอลครับผมมือคีย์บอร์ดนะผม ขอเสียงตบมือได้กับวงดนตรีของผมด้านหลังหน่อยได้ไหมฮะพี่ๆทุกคนวันนี้นะครับให้เกียรติมาร่วมเล่นกันด้วยนะฮะ เธอใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าจีบที่แม่มาพร้าวเนื้อตันและน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน30โอ้ยแม่แก้มสองยิ้ม30ดูสิยังสวย ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ โอ้โห เหนื่อยไหมคะ
เป็นไงบ้างฮะเหนื่อยไหมล่ะครับ ดูพี่หนิมเต้นชื่นใจเลยครับ
เออ
ชื่นใจมากเลยครับ
น้องพอมากน้องนนท์30 ยังแจ๋วเมื่อกี้นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีแค่เราสองคน
ใช่ ครับ ใช่ครับผมวันนี้ยังเตรียมมานักร้องเรียกว่า200กว่าชีวิตนะครับ
ไม่ถึง
ลดความนะครับเหลือ6คนนะครับวันนี้นะครับ
แต่ถ้าบวกอายุอาจจะถึงก็ได้
โอ้ยเฮ้ยไม่ถึงดิ
รวมกัน ไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึงเกือบเฉยๆขาดอีก2ปีเท่านั้นไม่ใช่อ่ะ
เออ เมื่อตอนนี้เป็นคู่ชายหญิงใช่ไหม
ใช่
แต่คู่ต่อไปเนี่ยเขาเป็น
เรามีครบ
ชายชาย
ใช่ใช่ไม่ต้องบอกก็ใช่ใช่
ใครที่จิ้นชายชายอยู่เนี่ย
วันนี้เรามีครบชายหญิงก็มาชายชายก็มีหญิงหญิงก็มี
ค่ะ ใช่
คู่ที่สองของเราเนี่ยแต่จะเป็นคู่ชายชาย
ใช่ค่ะ
เขาจะมาเพลงแนวไหน
โอ้ย
ยังไง
คนนี้เขากำหนดไม่ได้ค่ะคนนี้
สองคนนี้นี่ระบุตัวตนไม่ได้จริงๆเรียกได้ว่าหาตัวจับได้ยาก
ใช่ใช่ ถูกต้อง
เพราะว่านอนอยู่บ้านทุกวันนะครับ
เฮ้ย
ไม่ใช่
เขาสนุกเขาร้องได้หลายแนว
<laughs> แน่นอนเพราะแน่นอนกับคู่นี้ครับขอเสียงตบมือได้กับพี่โอมและพี่ตีครับผม
ค่ะ